ร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
嗯，必须作家。
รถไฟขอไฟแดงเนาะ
我买的可以。
เจอคนฝัดใหม่ยังเนี่ยเนี่ย
แล้วก็
อะไรดีนะอะไรดีนะอะไรดีนะดี
ไปไหนครับ
ไปเจ้า
ฮะ
เจ้า
เที่ยว อ๋อ
คนฝัดใหม่
ไหน
นั่นนั่นนะครับเที่ยวไปไปในป่าอยู่นะครับ
อืม
อ้าว ใช่ไหมอ่ะ
ใช่
ใครที่เสือ
อู้แตงโมเต็มเลย
ปากขาดแล้ว
ว้าว
เดี๋ยวขอมั่ว
ได้ไหม
ใช่
อุ้ย ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย มันจ้องอยู่ มันจ้องอยู่
อีกสี่ร้อยเมตรขวา
เนี่ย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  ตัวอะไรเนี่ย
เขาค่ะเขาไม่ให้รถเขาไม่ให้รถขี่เหรอเขาให้รถขี่เหรอเขาไม่ให้คนเดินเหรอได้เขาฟันออกมาได้เหรอ
ดีใจไหม ดีใจไหม
ใช่
ใช่
ดีใจนะ
วันนี้มาไหมเนี่ยมีคนมาไหมเนี่ยพ่อ
รถอะไรเนี่ย
พ่อเดินบอกว่าจุดหมายจุดหมายของคุณอยู่ฝั่งซ้าย
รถม้าลาย อ๋อเหรอครับ
เอาเหรอ
จุดฝั่ง
ตัวไดโนเสาร์อะไรอ่ะ
บ้าบ้าบ้า
เหนือไป
พี่ซอน
บ้า
เหนือไป
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ตัวอะไรอ่ะ โอเควะ
อ่าอ่า
อ๋อโอเค
ลาไก่ไปลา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 
โอ้ชาเหนียวเหนียวผมก็เอียว
你装啊，嗯，这
ก็ต้องเตะโททุกเขาโททุกเขามาฟ้าทุกคน
ระวังนะ
โอ้โหหมดเลย
เร็ว
ใช่เนี่ยใช่
จ้าเอ๊ะเอ๊ะลามาเลยลามาเลย
เอานึกวนชไลไปหรอเข้าในลึกนะไปหรอ
ไปลามาเลย
เออ
ว่าเดี๋ยวไปถึงฝันเนื้อนี่ปิด
เอาไอ้
ปิดเร็วเลยนะพ่อ
จะอาหารในปูไอ้น่าเชื่อ
ไม่ปิดด้วยแล้วฝันกินเนื้ออะไร
อาหารจีดูดิผมเจ้าตัวเป็นต่อเตียงnó chẳng có มันต้องเอามือให้มันเลียนะ
เนี่ยแม่
มันต้องเอามือให้มันเลียนะ
ไม่ซ่อนไม่ซ่อน
ขยับขึ้นขยับขึ้นช้าช้าเอากระจกขึ้นนิดนึงลูกอืม
เอากระจก
ดูสิมันตามไปซอนกับน้องอ่ะ
ไม่หรอกเปิดเลยเปิดเลย
น่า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 จ้าจ้าคือตอนนี้อันนี้อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
อืม
อันนี้อันนี้ตัวอะไร
นก ฟลามิงโก้
ไม่หายไปไหนอ่ะ